สบายดีพี่น้องมุสมุสกคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะมาเด้อพี่น้องมื้อนี้สาวบุญพาพี่น้องจัดเมนูแซ่บๆพี่น้องค่ะเป็นลวกจิ้มปลาหมึกกับกุ้งเนาะพี่น้องค่ะอันนี้ก็หัวกุ้งหรอกเสียดายก็เลยต้มพี่น้องค่ะก็มีลวกกุ้งมานำกับปลาหมึกพี่น้องค่ะแต่ว่าแล้วก็พี่พี่น้องค่ะจะมีตำตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้องพี่น้องเห็นบ่เนาะบัดนี้ตำซั่วข้าวปุ้นโอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นใกล้ๆเดี๋ยวพี่น้องค่ะอันละอันนี้ตำซั่วข้าวปุ้นใส่กุ้งสดพี่น้องค่ะมาพี่น้องแซ่บๆนำกันบัดนี้บนสีลองใส่ปลาสบีนำกับกุ้งสดเนาะพี่น้องคนนะก่อนอื่นก็ขออนุญาตเทน้ำจังไว้กันพี่น้องแก้เผ็ดเนาะพี่น้องค่ะอืมเวลาคือว่าเร็วแป๊บๆเนาะพี่น้องค่ะเฝ้ากินเฝ้าไปจะถึงเวลาไปรับลูกชายแล้วพี่น้องค่ะลูกชายสบุญเลิกเรียนสี่โมงแต่ว่าก็ต้องไปเพื่อเวลาไว้เนาะพี่น้องค่ะไปเพื่อรถติดรถอย่างเป็นนะแห้งมือนี้แห้งคือฝนสิตกมานี่พี่น้องค่ะไปมากินบัดนี้พี่น้องมามาแซ่บๆมากันพี่น้องค่ะมามาพี่น้องโอ้หนวดปลาหมึกก่อนเนาะพี่น้องค่ะอืมแซ่บๆพี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อทางใกล้และทางไกลมากินนำกันพี่น้องผักกับกันนี่แหละเนาะที่พี่น้องเห็นมีพริกหวานนำแล้วก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องค่ะมาสบุนฟ้าวสบุนอธิบายบ่เบิดครบทุกผักก็ต้องขออภัยนำเนาะพี่น้องค่ะมามาพี่น้องค่ะน้ำแจ่วพี่น้องสบุนซื้อเป็นขวดเป็นมาเลยเด้อที่ตลาดขวดละสามสิบบาทได้หลายอยู่แซ่บพี่น้องค่ะอืมแซ่บพี่น้องผักผักชีอืมอืมยังเกาะบ้านสะบนเอิญผักของป้อมเนาะพี่น้องค่ะล้างสะอาดไปเลยกินได้เป็นหากเลยพี่น้องค่ะอืมอืมจำจำลงไปอืมอืมแซ่บพี่น้องอืมเล่นอืมอืมอืมมาพี่น้องค่ะอืมตำหุ่งพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นกันเนาะอืมเราซอยเส้นข้าวปุ้นกันด้วยพี่น้องค่ะว้าวพี่น้องค่ะอือหืออืม อืม พี่น้องค่ะ ทำเองแซ่บเองพี่น้องค่ะ ตะบนจีอัน อืมพี่น้องบีบปลาตะบีลงไป วางนี้ก่อนเนาะอึ๊บ บ่ใส่ได้ไปเลยเด้อ <laughs> ยานเผ็ดพี่น้องค่ะเออพอแล้วซ้ำเนี่ย อืมพี่น้องค่ะ ตะบนบีบปลาจะบีใส่ลงไป โอ้พี่น้อง อืม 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 ปลาจะบีขึ้นหูดังพี่น้องค่ะอืมอืม อืม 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 แก้มพักไป ปึ๊บ อืม อากาศครึ้มแต่บนก็เลยเปิดไฟพี่น้องค่ะ อืม โอเค อืม พี่น้องค่ะ ปลาหมึก อืม แซ่บพี่น้องค่ะ แจง อืม อืม เกลือ อืม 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 แบบนี้พี่น้อง อืม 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 มาละพี่น้องค่ะ อืม อืม ปรุงรสพี่น้อง อืม อืม พี่น้องคะ มาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆว้าว พี่น้อง อืม อืม เข้มข้นดีพี่น้องน้ำแจ่ว อืม อืม สบนลวกใส่หัวถึงไข่พี่น้องขาบ่ขาว อืม ปลาหมึก อืม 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 เผ็ดพี่น้องค่ะขอกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องค่ะ อืมเผ็ดๆได้น้ำอันนี้เย็นๆนะแซ่บพี่น้องค่ะ อืม มาพี่น้องลุยต่อ อืม ลองใส่ปัสสาวะคำเดียวพี่น้องค่ะเผ็ด <laughs> เผ็ดขึ้นหูดังค่ะนะพี่น้องค่ะใส่หลายพอติบนะ หัวกุ้งพี่น้อง บนเสียดายกันเลยบทที่ลวกใส่น้ำกันเลย แกะอันนี้ก็นะกล้าปะเนี่ย แจ่วจำว้าวพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องคะ อืม อืม ว่ามันลืมห้องพี่น้องกินนำกันบ่บัดนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้องคะ มาแซ่บๆมากันเนาะพี่น้องห้องอีกก็ได้เนาะถ้าลืมกันลืมพี่น้องคะ เอิ้น อืม หวานหวานพี่น้อง หวานพี่น้องคะ อืม อากาศครึมๆพี่น้องค่ะ หากก็สองโมงครึ่งจนป่านว่าสี่โมงอันป่านว่าห้าโมงหกโมงละ ฝนสิตกมาพี่น้องค่ะ อืม ปลาหมึกพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ อืมพี่น้องค่ะ อืม เข้มข้นดีขนาดเลยน้ำแจ่ว อืม บกลับหรอกเนาะพี่น้องตั้งโซให้สวยงามเพราะว่าพักกับสมุนกะละย่างแล้วเนาะพี่น้องค่ะ อืม อืม หัวกุ้งอีกก่อนจิตใจพี่น้องค่ะ ก็จะมีมันกุ้งเลยเนาะแซ่บยี่ห้อหัวไปเลย พี่น้องค่ะ จำลงไป อืม อืม แซ่บพี่น้องค่ะ อืม อืม พูดกัน บวชไปกินตอนแรกอีกพี่น้องค่ะไปหับลูกชายกลับมามา ซอยต่ออีกพี่น้องค่ะ อืม ตำมะฮุ่งใส่ข้าวปุ้นกับใส่กุ้งสด แต่บนใส่ลืมถ้าใส่หัวเดียวกับเซียนโบราณปานนี้ไงนี่ใส่ข้าวปุ้นสองหัวพี่น้องค่ะ อือหือ กุ้ง แบบเป็นสดพี่น้องค่ะ อื้อหือ ผักกับอืม อื้อหือ เริ่มมาฮอนมือแล้วพี่น้องคะ ที่ลำเจียว อืม อืม ครับ เดี๋ยวแป๊บนะคะพี่น้องค่ะ มาพี่น้องคะบางอย่างนี้สาวบุญไปล้างมืออยู่พี่น้องพอทึกน้ำเจียวแล้วแซ่บนะพี่น้องค่ะ แล้วก็อันน้ำสงสัยเอามือไปหยิบตำมะฮุ่งนำบ่เออสาวบุญเอาส้อมตักเนาะพี่น้องค่ะอ่ะมาไปล้างแล้วไข่ขึ้นเนี่ยละพี่น้องค่ะ อืม อืมพี่น้องค่ะ อัน สิเริ่มอิ่มในจักหน่อยพี่น้องสาวบุญเฮ็ดหลายเนาะทั้งทั้งลวกเมนูลวกจิ้มแหนมหมึกปลาหมึกลวกแล้วก็อันหยังก็กุ้งลวก แล้วก็อันตำตำซั่วข้าวปุ้นหรือว่าตำซั่วขนมจีนใส่กุ้งสดเนาะพี่น้องค่ะสาวบุญก็คลิปนี้ก็สิบสี่นาทีแล้วเนาะพี่น้องนั่นแหละ สิบสี่นาทีแล้วพี่น้องค่ะ อันสาวบุญจะขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็ ถ้าท่านได้เข้ามารับชมแล้วถ้ามักคลิปนี้ก็ได้โปรด เด้อพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจให้สาวบุญเด้อโดยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้แน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยของสาวบุญสู้ๆต่อไปเนาะพี่น้องค่ะ ท่านสาวบุญ อัน กินบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องค่ะกินแบบฟ้าวๆเนาะพี่น้องแล้วก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วแล้วก็ต้องทำเวลาเนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสามโมงก็ต้องเตรียมตัวไป รับลูกชายแล้วพี่น้องไปต้องไปนำกันพ่อกับแม่ต้องไปรับนำกัน อัน มื้อใดพ่อเพิ่นไปไป เล่นกอล์ฟแล้วเออสาวบุญไปส่งแล้วก็จังไปรับนำกันเสียนะถ้าถ้า หรือว่าแม่ต้องไปเฮ็ดทำธุระอิหยังที่เพิ่นจังพ่อก็จังได้ไปผู้เดียวสินะถ้าว่างก็ต้องไปรับไปส่งนำนำกัน โอเคเนาะพี่น้องค่ะสิบห้านาทีแล้วคลิปนี้ซ้ำนี้กันเด้อพี่น้องค่ะขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อที่เอ็นดูเมตตาสาวบุญมาตลอดเนาะพี่น้องค่ะ อันฮักน้อยๆแต่ขอให้ฮักนานๆเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าทิ่มอย่าเฝ้า บากันไปใส่เนาะพี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อสาวบุญเด้อพี่น้องค่ะ อันน่ะ ก็มีคลิปกินแน่คลิปพับไปเที่ยวแน่เนาะก็ปะปนกันไปพี่น้องค่ะเอาละพี่น้องค่ะบ่เว้าหลายแล้วเนาะสิบห้านาทีละขอลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่มารับชมได้เอ็นดูเนาะแล้วก็ เอาละพี่น้องค่ะสบายดีสวัสดีค่ะทุกท่านบ๊ายบาย guys thank you very much for watching my channel. Okay, see you next video. Thank you very very much. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.